สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Star Wars Jedi Fallen Order กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้อยู่ใน part ที่ แผนที่นี้มีอะไรให้เราสำรวจบ้างอะ อ๋อ มี chest ทั้งหมดสอง chest มีตรงนี้ที่ไปได้ เพราะฉะนั้น ผมจะลองลงไปตรงตรงนี้ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นผมจะลองลงไปตรงนี้ก่อน part นี้เนี่ยเราจะมาสำรวจกัน อ่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง โอเค มา ผมพร้อมละ มันต้องมีของนั่นไงกำลังละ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 กำลังละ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  เปิดไม่ได้ โอเค ดูแล้วว่าตรงนี้มีหนึ่งกล่อง มีหนึ่งกล่องละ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  นี่ไปได้ถึงไหนวะ อุ้ยนี่อีกกล่องละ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  เปิดกล่องละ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 
Hey now. What is it?
โอเค ตรงนี้คือเหลืออีกหนึ่งกล่อง อ่าสำรวจตรงไหนได้ดีอีกบ้าง ตรงนี้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เอ่อ เอ่อ ถ้าโดนไฟเลื่อนรถแน่ๆ ไม่เอาดีกว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องไปที่ตรงนี้ หวัดดี ชิวี่ ชิวบาก้า เสียง walk about what the fuck เสียงอะไรเนี่ยชลา อะไรนี่ ทางนี้ไปได้ โอเค ไปทางนี้ ตรงนี้มีอะไรไหม โดดไม่ได้ ไม่ได้ แล้วตรงนี้โดดไปได้ไหม นี่มันติดอะไรกัน มันไม่เห็นมีอะไรให้กูติดเลย เฮ้ยหยอ
Anything goes wrong with this plan.
ไปก็ได้วะ อะไรเหรอ แกนไป โอเค ไปยังไม่ได้ ไปได้ไหมวะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะขึ้นแดง เอ๊ะทำไมมีสองแดงวะ แดงอีกอันนึงน่าจะอันนี้มั้ง โอเค อ่ะ อ่ะ นึกว่าต้องกด โอ้ my god โคตรมืดเลยอ่ะ ผมว่าผมปรับแสงขึ้นดีกว่าวะ มันรู้สึกว่ามันมืดไปอ่ะ วิดีโอ brightness อยู่ไหนวะ visual เนี่ย brightness default แม่งมืดไป โอเค ค่อยโอเคขึ้นหน่อย คือแม่งมันมืดเกิน เว้ยผมมองอะไร
Saw should be at the other end of this trench.
ไม่เห็นเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองปรับปรับกลับคืนก่อนไหมเออเดี๋ยวเราลองปรับกลับคืนก่อน ว่ามันต่างกันมากแค่ไหนเพื่อแบบ ความมืดอ่ะมันจะได้อรรถรสมากกว่านี่ผมไม่มั่นใจโอเค default เอ้ยมันก็ไม่ต่างมากเอ้ยเอานี้แหละเอานี้แหละเอา default นี่แหละโอเค ไปทางไหนได้บ้างทางนี้เหรอสวัสดีพวก เอ้า เฮ้ยทำไมมึงเดี๋ยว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 ทำไมมึงเป็นอมตะหรือไงเนี่ย เฮ้ยนั่นมันที่สุดซื้อ
Might be spare parts over there.
แม่งรู้สึกไม่ไว้ใจโคตรโคตรรู้สึกไม่ไว้ใจโคตรโคตร ไอ้เชี่ยใยแมงมุม โอเค เรามา อัปเดตบี
How much current can you conduct?
ดีกัน
Well, with this transformer, I bet you can short-circuit Imperial tech.
มันต้องมี อะไรมาให้กูสู้ น่ะ ระหว่างที่กูทำอันเนี้ย นี่จะมีตัวอะไรไหมเนี่ย กูละเสียวไปหมดแล้วไปทางนี้ก่อน ทางนู้นยังไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนู้นล่ะ คงไม่มีตัวอะไรมาหรอกเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมโอเค overcharge เหรอ
Let's try it.
โอเค แล้วก็ N แล้วผมทำแล้วผมจะไปฝั่งนู้นเพื่ออะไรวะ เพื่อ ผมก็ปีนขึ้นได้ไม่ใช่เหรอวะแล้วนี่อะไรเนี่ย กลับขึ้นได้ใช่ไหม ไม่อะกลับขึ้นไม่ได้ กลับขึ้นไม่ได้ อ่า กลับขึ้นไม่ได้ อ่าต้องเดินหน้าอย่างเดียวสินะ จัดไปครับเพ่ อันนี้ อะไรวะ หยุด โอเค ไอตัวนี้ตีได้ไหมเนี่ยเอ้ยขึ้นหลอดเลือดตีได้ เออเจ้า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  แกนสิ
Another one?
อื
Nice job.
มหลุมนี้ไม่น่ามีอะไรน่าจะเป็นหลุมแบบตกไปตายเลยมี secret หนึ่ง โอเคเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง แล้วใครยืนอยู่วะน่ะ มิตรหรือศัตรู มิตรอาจจะเป็นมิตรชัยบัญชา อ้อมิตร เฮ้ย เกือบไม่ถึง โอเค
Hey.
Imperial Sap Refinery lies dead ahead.
What does the Empire want with tree sap?
Nothing good. They refine the sap into a powerful compound, and they're rushing to expand production.
โอ้ยทรมานพวกวูกี้ไอ้พวกเวน
We have to stop them.
That's the plan. We don't know their end game, but they spread themselves too thin. This map we recovered proves it.
อะไรใส่ได้เหรอ
These refineries double as brutal prison camps.
โอ้แผนที่
We use those cutters to create a distraction while you take your lightsaber and free the Wookiees inside. We need their help to stop the Empire.
Understood.
Understand.
Watch yourself in there.
Yeah.
You hear that? Said he needs my help. Come on, buddy.
ตื่นเต้นใช่ไหมเมื่อกี้ผมผมเห็นเว้ยเอ่อทางที่ไปเนี่ยมันมีทางนี้ไปได้ทางเนี้ยนี่ไงผมเห็นอันนี้มันไม่พลาดสายตาของผมไปได้หรอกนะสายตาเฉียบคมเนี่ยซื้อมาสักอึกหนึ่งอ๋อ
Dead trooper. I saw I got him. He's more ruthless than I realized.
โอเคเสร็จเราก็ขึ้นขึ้นขึ้นโอเคเราไปทางไหนได้บ้างทางนี้น่าจะน่าจะไม่ตอบโจทย์ก็น่าจะเป็นเอ่อเมื่อกี้เราเก็บอะไรไปเรายังไม่ได้เก็บ secret หรอแล้วเมื่อกี้มันคืออะไรวะโคตรมืดเลยพี่โคตรมืดเลยครับโคตรโคตรมืดเลยโอ้ด้านล่างไอ้ยะโอเคโอ้ยาเฮ้ยเอ้าโผล่มาจากไหนจุด save อ่ะเราถึงจุด save แล้วถ้างั้นก็เราก็ต้องตัดจบไปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันอ่ะหยอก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  <laughs> เอ่อเมื่อกี้มันขึ้นอะไรวะเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่าตรงนี้มันเป็น map ใหม่หรือยังถือว่าเป็น map ใหม่แล้วว่ะโอ้ยต้นไม้บังหน่อยเออเป็นรูอย่างนั้นน่าจะลงไม่ได้เพราะฉะนั้นผมน่าจะลงทางนี้ได้มีอะไรไหมอ๋อมีที่ขึ้นโอเคเยี่ยมไปอย่าเด้งขึ้นนะนึกว่ามึงเห็น
Over there. One of the cutters turned on.
ผมไม่ค่อยอยากสู้เลย
Kind of drill? Maybe.
ไม่ค่อยอยากสู้เลยมีกล่องอะไรแถวนี้ไหม มีไหมมีไหมไม่มี ดูซึด อ๋อ
Wookiee warriors left this.
สดชื่น
They used this place as a hideout in their battle against the Empire.
ไม่ใช่ secret ด้วยว่ะ
An intruder above!
เอ้าเฮ้ยเห็นกูได้ไง อ่ะยิงมา ยิงมา เห็นกล่องละ เปิดน่าจะยังไม่ได้ เอาดิยิงมา ตัวไหนวะ เออมาตัวสุดท้ายจัดมาพี่ยืนรอเท่ๆอยู่แล้ว นั่นน่ะก็ไม่ได้อยากเย็นสักเท่าไหร่นะ ยังเปิดไม่ได้ ครับยังเปิดไม่ได้ครับ ประตูเนี่ย จงเปิด โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตัวอะไรเนี่ย
Attention all units. We've lost contact with our
โอ้โอ
stationed at Cargo Pad one one nine Greg.
I'm done with this one.
มา สักตั้ง
No one's ever escaped us.
เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหน ทีละตัวทีละตัวไอ้หนุ่มใจเย็น
We'll get you for that.
ไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นมามา
I'll get you.
โอเค โอ้โหสัญญาณเตือน กลัวไม่รู้เรื่องไงว่ากูมา ไปได้ปะเนี่ย เฮ้ยสแกน สแกนอะไรวะ มันสแกนอะไรของมันวะ ได้ ไม่กล่องไปเนี่ย เอ่อ โอเคเส้นทางตรงนี้เคลียร์ ละมั้ง เราได้กล่องไปแล้วทั้งหมดเออเออสุแล้วเมื่อกี้มึงอ๋อเปิดยังไม่ได้ มันมีให้เลือกสองทางอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูทางนี้ก่อน เฮ้ยมันไปได้นะ ไปได้อยู่นะ จิ้ม Jesus ไม่ กู shortcut unlock อะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยกูผมโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยมาดิ เฮ้ยชิปอันแน่ หายไปซะ
Continue en route. I have to make a stop. Looks like you're blocked.
ก็ไม่เท่าไหร่นะนะ
I'll fix that. Never seen a trooper like that before. You gotta get these Wookiees out of lockup. Keep moving, Jedi.
เอ่อถ้าผมไป ตรงเนี้ย
Vents open.
ผมก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดี
Go!
เพราะฉะนั้นเราต้องไปทางนี้นี่แหละ ถูกแล้ว
I should tend to these wounds.
เอ้ยไม่ได้จะชิปหายแล้วมือไปโดนโอ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ต้องไปช่องแคบมาลากาอีกแล้วโอเค
Tight fit, huh, B D?
กระชับพอดีจะอาชาล่า
Flame beetles, they're coming through the walls.
กูจะไม่ลงไปสู้ กูจะยืนดูอยู่ตรงนี้ให้กำลังใจอยู่ห่างๆ โชคดีนะเพื่อน เปิดได้ป่ะ แม่งไอ้เปิดไม่ได้ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ เออ ขอบคุณที่เหลือ ไม่ใช่ปัญหา เออ
Dodge all you want, I'll keep trying.
แกนไป โอเค เสียงอะไรวะ ตรงนี้ขึ้นได้ ทางนี้ไปไม่น่าจะได้ ตรงนี้สแกนไม่ได้ ตรงนี้หมดยัง ไปได้ เอ๊ะ ไปไม่ได้ได้ ไปทางนี้แหละ รถ เอ๊ะแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย
You sure you want to plug into this thing? Okay.
Overcharge เอาแล้วมึงพากูไปไหนเนี่ย อ๋อ
Oh, shortcut! That's why you wanted to move this thing. You had no idea that was there, did you?
เอ๊ะแล้วทำไมมันมี ทางไปทางนี้ อ่ะ
You just wanted to turn that cutter on.
แล้วทำไมมันมีทางไปทางนี้วะ มันก็ไม่ได้มีทาง ทาง ทางไปอะไรไม่ใช่หรอวะ ก็ไปทางนี้แหละ โอเค ขึ้นไป ปล่อยกูไป โอ้ยเชี่ย เอากูเล่นมันเนี่ย ไปเยอะอย่างเงี้ย เห็นกูยังเนี่ย โอ้โห เฮ้ยงั้นผมปล่อยมันสู้กันเหรอ ผม ผมไม่สู้ จะดูว่ามันจะยังไงบ้าง เรา เราจะ เราจะแอบซุ่มดูอยู่ห่างๆ มึงเห็นกูเหรอ มึงเห็นกูได้ไงเนี่ย ผมจะรอดูว่ามันจะเป็นไง ไอ้ตัวนั้นบั๊ก <laughs> เราจะรอดูอยู่ห่างๆ ให้มันจัดการพวก Stormtrooper ไป เออ ระหว่างเนี้ย มีกล่องหนึ่งกล่อง ระหว่างนี้ผมจะไปสำรวจตรงอื่นรอไหมอะ มีให้สำรวจปะล่ะ เอามี นึกว่าไม่มีเนี่ย เดินเข้ามาดุ่มๆเฉยๆเฮ้ย นี่มัน secret นี่มัน secret secret แล้วก็กลองมี secret กี่อัน secret สองอันผมเจอแล้วหนึ่ง secret ไปสูตรเซิร์ชไอ้อะ
Patrol to base. Got another breach down here. Some kind of webbing. Hey, who's that?
โอเค
Did you find something, B D one?
เรากลับทางเดิมกัน ผมหวังว่า Stormtrooper คงจะหายหมดละ ถ้ามันโหลดฉากอยู่นะ ถ้ามันยังมันไม่ได้ตัดฉาก มันก็คงจะเหลือแต่แมงมุม โอเค อยู่ตรงไหนวะ เอ้า ขึ้นขึ้นอีก เออ เอ้า ไม่ไม่ เออ เอ้ย โอเค แกน เรียบร้อย skill ผมจะเก็บ
B D one.
skill เอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้อัป
Oh,
เกรดท่าที่ผมต้องการ
all right then. What's that, B D one?
เออจริงๆแล้วเนี่ย นี่อะไรวะ สแกนอะไรอีก
Wonder if Greez can cook with these.
โอเค เราจะไปทางนี้กัน ผมว่า Stormtrooper มันน่าจะโผล่ตรงนู้น ตรง ตรงที่เราไปเอา Secret มาเมื่อกี้ ไป ลงไปกูจะเจอตัว อะไรไหมเนี่ย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย กูหนีไม่ได้ ตายซะมึง ตาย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 ไปตายซะไปตายซะไปตายไปตายซะไปตายแต่มันทำไมมันไม่ตีกูวะ โคตรตกใจ เชี่ย อี ยา อู ไปต่อได้สองทาง ไปทางไหนดีอะทางนี้ก่อน อ่า เอ้า เอ้ากูเดินเข้าทางนี้ก็ได้เหรอ เอ้าก็ไม่บอกกัน อันนี้อะ เอ่อไปทางไหนวะไปทางไหนเอ่ยนี่หรอ เอ่อตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ตรงนี้คือที่ที่ Stormtrooper มัน ดักยิงผมนี่ ใช่ไม่มีอะไรเลย แล้วเรามาทำไมวะ ตรงดิเราต้องไปทางนี้ เอ้ยทางนู้นไปไงวะนะเห็นของอ่ะไปไงอ่ะ โอเครู้ละ มึงหยุดก่อนนะมึงอย่ามึงอย่าพึ่งนะมึงอย่าพึ่งนะ โอเคไป เฮ้ยสัญญาณ สัญญาณอะไรกูอ่านอะไรเนี่ย
They're coming. Oh, this is it.
จงไม่เห็นข้า
What was that? Another hijacked cutter.
ไม่เห็นข้า
Cell blocks. Immediate aid requested. It's breaking through and destroying everything.
ขึ้นไปละ เออ
Hey, an intruder.
เออ
Does not look good.
เออ
You won't be routed.
มาดิ โอ้โอ
I think I'm done.
มึงหนีทำไมมึงหนีทำไมมึงหนีทำไม ยังไม่ทันได้ดูตรงนี้เลย มีอะไรไหมเนี่ยอ๋อปล่อยตัวคือตายสินะ ได้เลย ได้เลย โอเค เอา จะ อาชิปเปงแล้ว ผิดต้องรอ โอเค
Still alive in there?
ยังอยู่ดี
So far, almost to the prison.
Good. Imperial distress calls are going out across the planet.
โอเคเจอจุด save แล้ว save ก่อน
If you don't get
skill มีอะไรบ้างที่เป็นแบบใช้สาม skill เอ๊ะนั่นมันอะไรอ่ะ มันอะไร หนึ่ง skill point เหรอ เก็บไว้ก่อนไหมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอเค
Prisoner soon.
We can do this. I promise.
ที่ที่ต้องไปคือทางนู้น โอเค ทางนี้ไปได้ไหม ลงเปิดออก
That's not moving.
ไม่เปิด อืม แสดงว่าต้องมาอีกทางหนึ่งสินะ โอเค ตรงนี้แดง เพราะฉะนั้นทางที่ไปได้คือต้องลงตรงนี้ ไป
The Jedi will be here any minute.
เจไดกำลังมาที่นี่ไม่นาน
In retreat.
ไปเลย ไปเลย
Yeah, someone else take a hit. He's down!
มา เอ้า <laughs> เออ แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนวะ กูผลักตกไปอ่ะ <laughs> กู กู กูตั้งใจ <laughs> กู
Let's get going, B D one.
ขี้เกียจ ขี้เกียจสู้อ่ะ shortcut unlock ไปยังไม่ได้ อันนี้ก็แดง เดี๋ยวลองลอง
No guards.
เดินไปดูแล้วกัน ว่าเป็นยังไง
Hey, we're here to free you. You're not alone.
กูต้องสู้กับตัวอะไรวะเนี่ย นั่นไง กูยังพูดไม่ทันขาดคำ ไม่ ไม่ โอ้โห น่ากลัวเลยเชย
Visitation is not permitted.
น่ากลัวชิบเป๋งเลย เฮ้ย
You will regret that.
เออปะจะโอเค เรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม โอเค ช่วยพวกวูกี้ได้แล้ว แปลไม่ออก โอเค รู้แล้ว แปลออกแล้ว ขอบคุณ สินะ
Glad to help.
You're welcome. อ๋อ นี่คือทาง เนื้อเรื่องเหรอ
Who's ready to fight some imps? All right, let's help these Wookiees get back in the fight. Great work, Jedi.
โอเค เดี๋ยวผมจะไปสำรวจทางนู้นก่อนว่า ว่ามันเปิดได้ใช่ไหมโอเค มันบอกว่าทางเนี้ยผมไปได้เว้ย แล้วตรงนี้ก็ยังแดงอยู่ เออ สแกนไป ถ้าเหยียบนี่คือไม่ขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหม
This needs power.
ตรงนี้ไปได้ โอเค ไปเปิดตรงนี้ก่อน shortcut unlock กูมาโผล่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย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  ตรงนั้นไง ไปกันเถอะ เราไปเอาซีเราไปเอาสูตรซื้อกัน สูตรซื้อสูตรซื้อ มันคือ secret หรืออะไรอ่ะ โอ้โห secret เหรอมั้ง โอ้ย ขึ้นลกทาง ทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเลือดทำไมเลือดขึ้นได้นี่ไง กูมองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยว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 ไม่ไม่ได้จะลงนะ ไม่ได้จะลงนะ ไม่ได้จะลงนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ยนั่นไงกล่องเอ้ย ตัวนี้สู้ไงวะ หอยทากยักษ์เหรอ โอเค skill point สี่ละ สแกน โอเค มันมีทางที่ผมไปต่อได้วะ ซึ่งผมไม่รู้อะว่าใช่ทางนี้หรือเปล่า ทางที่ไป ดุ่มๆไปเจอ ทางโคตรงงเลยอะงงในงง งงในงง กูว่าแล้วมึงต้องสไลด์ เอาแล้วมึงกูมาโผล่ไหนวะเนี่ย เอาแล้วไง นั่นมันตัวอะไร สแกนไปนะ
That's the path to the Shadowlands? There has to be a way across. You're right. We can't search the whole forest.
เอ่ อ
Better get back to Saw.
อึ๊บ เอา ร่วง ทางนั้นคือจุดเซฟว่ะ อ่า เดี๋ยวต้องขึ้นไปก่อน โอเค มันโดดถึง แค่ผมโดดแบบ โดดก่อน เหี้ยเขาทำอีกแล้ว ไป ไปวิ่ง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 ไป go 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 เจอแล้วที่สูตรซื้อกู มาสู่ซื้อกัน
The operation's expanding into Sector seven. They call it the Shadowlands.
จึ๊บ เอาละ
Crawling with hostiles.
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปหาจุด save ของเรากันดีกว่า จุด save ของเรามันอยู่ตรงไหนนะ ที่กลมๆตรงนั้นนะ งั้นเดี๋ยวผมไป save ก่อนแล้วกันสำหรับ part นี้ผมว่าผมจะตัดเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับ part หน้าเดี๋ยวเราจะมาลุยกับ ด่านนี้แผนที่นี้กันต่อว่ามันจะมีอะไรให้เราสำรวจกันบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมถ้าใครตามมาจากคลิปที่แล้วนู้นก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยจะร้องไห้ <laughs> โอเคครับผมก็ส่วนคลิปนั้นจะลงเมื่อไหร่ส่วนใหญ่ผมก็ตั้งใจไว้นะว่าสามวันเนี่ยกะจะลงคลิปนึง ถ้าเกิดว่าใครติดตามนี่ผมก็ขอบคุณมากๆเลยถ้าเกิดยอมติดตามรอดูเนี่ยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ